เขาเรียกว่าสมบัติวัตถุที่ล้ำค่า คนเราสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยมานาน ธรรมะก็ฟังมาก พระก็ไหว้มาเยอะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรานั้นเป็นคนที่มีบุญ แต่ที่นี่บุญน่ะมันมีทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผย ถ้าบุญเปิดเผยนี้ก็เขาเรียกว่าสร้างทานที่อยู่ในรูปแบบ <coughs> ส่วนบุญที่ไม่เปิดเผยก็คือซ่อนเร้นเอาไว้ในใจ และก็บอกว่าฉันเนี่ยสงบแล้ว ฉันเข้าถึงธรรมแล้ว ฉันนั้นเนี่ยพ้นแล้ว ฉันได้มรรคแล้ว ฉันได้ผลแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าบุญแบบไม่เปิดเผย กับบุญแบบเปิดเผย แต่ทีนี้บุญที่ไม่เปิดเผยนี่นะมันเป็นบุญที่จะต้องพูดกับผู้มีปัญญา หรือว่าพูดกับบุคคลผู้มีบาปน้อยนะ ถ้าคุยกับคนที่มีบาปมากเนี่ย คุยไม่ได้หรอก เขาจะตั้งข้อสงสัย เราจะต้องไปคุยไปสนทนากับบุคคลผู้มีบาปน้อย เช่นอย่างสมมติว่า ไม่ว่าเราจะตั้งมโนอะไรขึ้นไป เพียงแต่แค่ตั้งจิตปรารถนาอธิษฐานปั๊บ จิตจะเบิกบาน รู้กันที่ใจ ไอ้รู้กันที่ใจเนี่ยเขาเรียกว่าสนทนากับผู้มีบาปน้อยนะ เขาเรียกว่าบาปมันน้อย สามารถสัมผัสได้ แต่กับอันที่สอง คนเราจะเชื่อ เขาจะเชื่อยาก ถ้าเราไม่เห็นวัตถุไทยทานเนี่ย ไปพิสูจน์ให้เขาเห็น คำว่าเสีย ร่ำรวยได้เงินทอง ครอบครองของที่มีค่า ทรัพย์สินตั้งมั่นอยู่ใน ทรัพย์สินตั้งไว้ในราคา แต่กลัวโจรกาจะนำไป ไอ้นี้ก็มันก็ยังระแวงอยู่ดี ไอ้คนนี้รวยนะ แต่ว่าไม่แต่งตัวหรอก ทำไมช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี ใส่เพชรใส่ทองใส่เครื่องประดับไม่ได้ เดี๋ยวมันมาโจรกรรมเอาไป อันนี้ก็เศรษฐีคือกัน แต่เศรษฐีแบบปิดบังแต่มีเศรษฐีอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า ยกเอาธรรมทั้งหลาย มาฝากไว้ในใจมนุษย์ มอบความบริสุทธิ์ สร้างสาธารณประโยชน์ให้ มีคนจำนวนมาก ต่างก็หลงไหล คลั่งไคล้จะมาเกิด โดยไม่ได้พกพาบุญมาเลย